วัดสารภี ผลการขุดแต่งในพุทธศักราช 2547 พบหลักฐานวิหารเป็นผังสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าลงทางทิศใต้ ซึ่งเป็นตำแหน่งของแม่น้ำอิง อุโบสถ อาคาร และแนวกำแพงวัด โบราณวัตถุสำคัญที่พบจากการขุดแต่งคือ ชิ้นส่วนพระพุทธรูปหินทราย จารึกบนก้อนอิฐ ชิ้นส่วนเครื่องถ้วยจากแหล่งเตาล้านนาและเครื่องถ้วยจีน